เป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง
โชว์พราว
ลิ
ใครลิ
ลิตา
ว่ายังไง
เลือกอะไรอยู่
พี่มีคนบอกหนูว่า ถ้าหนูเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ งานจะดีเงินจะรุ่งผอมด้วย พี่ช่วยหนูเรื่องหน่อย
งานดีเงินรุ่งเคยได้ยินผอมด้วยไม่น่าเป็นไปได้ จะเปลี่ยนจริงๆเหรอเนี่ย
จะเปลี่ยนก็เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนแล้วชีวิตจะดีขึ้นน่ะ
แต่พี่เคยได้ยินจริงๆว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยเวลาเปลี่ยนปุ๊บชีวิตดีเลยอะ
เดี๋ยวมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือแย่ลง
เฮ้ยแต่อันนี้พี่ไม่รู้ แต่ว่าพี่รู้ว่ามีคนที่รู้ครับ อาจารย์ทศพรสิงห์
ตุลา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลิตาจะเปลี่ยนเบอร์
คะ
เมื่อกี้ได้ยินว่าอยากเปลี่ยนเบอร์แล้วผอมลง
ใช่ค่ะ เบอร์ไหนดีคะเนี่ยหนูมี
อันนี้อยากให้เปลี่ยน เบอร์เสื้อให้เล็กลง
น่ะ
เบอร์เนี่ยค่ะมันมีอิทธิพลจริงๆไหมเบอร์โทรศัพท์กับชีวิตของคน
มีนะ หลายคนเนี่ย เปลี่ยนเบอร์ปุ๊บเนี่ยจากที่โสดๆอยู่
ค่ะ
เปลี่ยนเบอร์ใหม่ปุ๊บมีแฟนเลย
เบอร์อะไรคะ
บางคนก็เหมือนกัน มีแฟนอยู่แล้ว
ค่ะ
พอเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บเลิกกับแฟน
โอ้ยน่าเปลี่ยนมากเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ
ทำไม
ก็พอเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วไม่ยอมบอกแฟนไง ก็เลยทะเลาะกัน
ใหญ่โตแล้วเลิกเลย
อ๋อ แล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าเลขเนี่ยค่ะทายนิสัยได้คือแบบเอาเลขมาเลขโทรศัพท์มาให้อาจารย์ดูปุ๊บอาจารย์บอกได้เลยว่าคนนี้นิสัย
เป็นคนยังไงอ่ะ
บอกได้เลย
เหรอ
เพราะอย่างผมเห็นเบอร์ลิตาเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นคนปากกระจายตรงกัน
Love you
เอาจริงๆนะ
แต่ว่ามีคนบอกผมมาว่า เบอร์สวยๆมักจะแพง จริงไหมอาจารย์
มีบางคนเนี่ยชอบมากเรื่องตัวเลขนะครับไปลงทุนเปลี่ยนเบอร์หาเลขมงคลมาเสริมชีวิตให้กับตัวเอง
ค่ะ
นี่แหละ
แพงๆเนี่ยได้ยินมาเยอะเหมือนกัน
โอ้ยจะแพงขนาดไหนแค่เบอร์โทรศัพท์
ลิตาอย่าทำเป็นเล่นไปดูกันซิว่าเบอร์แพงๆเนี่ยแพงจริงหรือเปล่าแล้วเบอร์ที่สวยๆเนี่ยสวยจริงหรือเปล่าไปดูกันกับคลังทันจบ
เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับวันนี้
นั่นไง
รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะ
แน่
รู้ไหมอ้าวซองมา ไหนดูซิ
วับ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 
แข่งกันตามหาเบอร์โทรศัพท์ที่แพงที่สุดใน MBK Center โทษนะครับโทษนะครับอันนี้เบอร์โทรศัพท์หรือว่าเบอร์หวยฮะ
อันนี้เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
เอาแล้วเจอแล้วครับเบอร์โทรศัพท์เพียบเลยร้านนี้ต้องมีแน่นอนครับท่านผู้ชมครับมีเบอร์สวยๆแพงๆไหมฮะ
มีค่ะ
ราคาที่แพงที่สุดตอนนี้คือเท่าไหร่ครับของร้านพี่
เบอร์บนสุดเลยครับ เลข0เลข8เยอะๆนะครับครับผมราคาเท่าไหร่ครับ
แล้วที่นี่เบอร์แพงสุดเท่าไหร่ฮะ
ก็
โอ้โหชนะแน่นอนนะผม เป็นไง
ว่าไงครับ
เจอไหม
สบายสบายยิ้มเลยยิ้มเลย
เอ้ย
ธรรมดา
ไม่รู้ไงว่าของพี่เท่าไหร่ไง <laughs> เลยพูดได้นี่ของพี่
โอ้โห
50,000 บาท
50,000
งงเลยฮะ
ถอย
50,000
ถอยเลยถอยเลย
ถอยเลย
อะไร
แรงว่ะ
เฮ้ย
60,000
เฮ้ยมัวเปล่า
60,000ผม60,000
เท่าไหร่ครับ 50,000
50,000
60,000นี่ไม่ต้องตบเท้าเลยครับ2ครับ
20,000ต้อง
200,000เลข10หลักเนี่ย220,000 บาทดูบริบทด้วยอะไรพี่จ๊อบ
นี่9 ล้านทำไมแพงเนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้แล้วแต่มีคนที่รู้นะครับ
ใคร
อาจารย์ช้างไง
นั่นไง
มีจริง
เอาเรื่องนะ
มีจริงนะเท่าไหร่นะ
8 ล้าน 9
8 ล้าน 9
ซื้อบ้านเถอะ
บางคนอ่ะเฮ้ยเบอร์พวกนี้ใช้แล้วรวยหรือเปล่า
นั่นสิครับ
ไม่ใช่นะ เบอร์แบบนี้คือรวยแล้วใช้
เออ
เออจริงๆอาจารย์แล้วพวกเบอร์สวยๆที่เห็นกันเนี่ยมันมีแบบเราเห็นมีตองมีอะไรมีอย่างอื่นไหม
โอ้โห
ประเภท
ที่เขาฮิตๆกันขายแพงๆ
ปัจจุบันเนี่ยวงการตัวเลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ยแบบมีการแบ่งหมวดหมู่กันเยอะมากนะครับเลขเรียงอันนี้ทราบอยู่แล้วนะครับ1 2 3 4 5อะไรแบบนี้
สวย
นะครับเลข2ชุด2ชุดก็เป็นแบบสมมุติ1 2 1 2อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
1 2 1 2 1 2 1
เฮ้
หรือประเภทเลขตองในห้องเต้จะรู้จักดี
โอ้ยชัดอะขึ้นมาเต็มไปหมดอะโอ้ย
เลยครับนอกจากตองแล้วมีแบบโฟก็มีแบบโฟนี่มีทั้งแห้งและน้ำเลย
ด้านเป็นเย็นตาโฟหรือเปล่า
ไม่ใช่
ภูแป๋นเลย
โฟเนี่ยคือเลขที่เป็น4ตัวนะครับ4ตัวหน้า4ตัวท้ายนะครับหรือตองบางทีก็มาแบ่งเป็นตองท้ายนะครับเลขหลักที่เป็นสูงๆนะครับ6 7 8 9นะครับ
ทำไมต้องสูงด้วยอะคะ
ก็ถือว่าแบบเลขหลักมากๆก็เหมือนแบบมีโชคมากอะไรแบบนี้ก็ต้องบอกว่าก็เป็นความนิยมนะครับที่มีกระแสเข้ามาในปัจจุบันเนี่ยเยอะมากบางทีถ้าเกิดเราไม่เข้าใจในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์จริงๆอ่ะมันก็ทำให้เหมือนกับเราเสียเงินโดยใช่เหตุอันนี้ก็ต้องระวังมันก็จะมีการดูง่ายๆกันแล้วกันนะครับอย่างเรื่องความรักเนี่ยเอาใจที่ตาหน่อยนะครับ
happy
อยากจะมีเบอร์ที่เสริมในเรื่องของความรักเนี่ย
เป็นเลขอะไรบ้างคะ
ต้องเข้าใจกันว่าโอ้โหนี่ตั้งใจมากเลย
ตั้งนิ้วรอ
นะครับเลขที่เกี่ยวข้องกับความรักโดยตรงนะคือเลข6
เลข6ค่ะ
เราให้ดู6เป็นตัวตั้งก่อนนะครับแต่มันก็มีความรักแบบที่ดีแล้วก็ไม่ดีมันก็จะมีพวกแบบความรักที่แย่ๆหน่อยเมื่อ6มาเจอกับเลขต่อไปนี้นะถือว่าคุณจะต้องระวังเรื่องของความรักก็จะมี6เจอกับ0นะครับ0เนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลง
คืออยู่ติดกันอย่างนี้
สมมติ6006อะไรอย่างนี้นะครับก็ทำให้ความรักเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับหรือถ้า6เจอกับอีกตัวหนึ่งอันนี้ถือว่าโดยสถิตินะเท่าที่เจอมาเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องความรักเยอะนะครับอย่างเช่น6มาเจอกับ7 6 7 7 6 6 7 7 6นะครับใครที่มีเบอร์พวกนี้อยู่เนี่ยโอ้บางทีมันก็ความรักมันก็ดูแบบจืดชืดไป นะครับหรือบางคนเนี่ย6มาเจอกับ8นะครับสมมติว่าถ้า
พูดจริงๆว่าที่พูดมาเนี่ยได้หมดเลยในเบอร์เนี่ย
เบอร์ลิทั้งนั้นเลย
เบอร์ลิตาทั้งนั้นเลย
โอ้นะฮะ
0กับ6 0กับ8 6กับ8เลย
6มาอยู่กับ8นะครับ6 8 8 6อะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นความรักในเชิงแบบ passion เหมือน Passiontoproud เราเนี่ยคือเป็นแบบความลุ่มหลงนะครับบางทีบางคนก็มีปัญหาเรื่องมือที่3มือที่4อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ
นี่ผมเห็นคนดูเริ่ม นั่งดูเบอร์ตัวเองแล้วรักแท้ไหมเนี่ยรักแท้ไหมเนี่ย
สรุปที่มันไม่ดีก็คือ6ติดกับ0ติดกับ7ติดกับ8
อันนี้อยู่ในข่ายที่ต้อง ระมัดระวังนะแต่แบบที่ดีก็มี
อ่าเนี่ยแหละรออยู่
แบบที่แบบพวกที่โสดๆแล้วใช้กันแล้ว
โอ้ยเรามีคู่เลย
โอ้งานเข้าเลยเนี่ยนะฮะก็มีถ้า6ที่จะให้เรียกว่ามีโชคในเรื่องของความรักเนี่ยก็เป็น6ที่คู่กับ 3นะครับ
6 3
3
3กับ6เนี่ยเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมเรื่อง Men are from Mars Women from Venus เนี่ย
อ๋อค่ะ
นะครับเขาเปรียบเทียบว่า2อันนี้เป็นคู่กัน 6เนี่ยหมายถึง
อืม
Venus
ค่ะ
3เนี่ยหมายถึง Mars เหมือนดาวอังคาร
อ
อ๋อ๋
อ
ดาวอังคารกับดาวศุกร์
เจอกันรักกัน
ค่ะ
มาเจอกันก็หมายถึงกับการมีมิตรสหายเพื่อนฝูงความมีเสน่ห์
อืม
อ๋อ
ซึ่งเสน่ห์บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวนะฮะเป็นเสน่ห์ในเชิงของการทำงานก็ได้
อืม อืม
อ่า
มีลูกค้ามีคนมาเจรจาติดต่อนะครับ6กับ3นี่ก็ถือว่าดีนะ
ดี
ค่ะ
ครับแต่บางอันเนี่ยแหมอันนี้ต้องออกว่าเป็นความรักที่แบบแรงไปหน่อย
นะ
อืม
6กับ4
6กับ 4
6 กับ 4
นะครับ6คู่กับ4นี่แหมบางทีค่อนข้างจะเน้นเรื่องความรักเยอะไปมันจะเป็นเบอร์ที่วันๆไปโทรหาแฟนอย่างเดียว
อืม
วันๆไม่ทำอะไรเลย
ปะโถ
เลขที่โทรแล้วทะเลาะกันบ่อย
อ่า
นี่แหละนี่แหละ
ๆนะครับโต้เถียงกันนะครับ
ค่ะ
อ่า
การสื่อสารเนี่ยในทางสถิติเนี่ยเขาบอกว่าเลขแห่งการสื่อสารคือเลข 4เลข
เลข4
4
4
เคยได้ยิน
ค่ะ
นะครับดาวพุธเนี่ย
เหมือนกัน
Mercury เนี่ยนะเป็น
อ่า
อืม
เทพแห่งการสื่อสาร
ว่องไวสื่อสารอืม
นะครับ ถ้า 4อยู่เฉยๆเนี่ยโอเค
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิด4มาเจอกับเลขที่ทำให้คุยแล้วไม่รู้เรื่อง
อืม
หรือคุยแล้วมีปัญหาก็คือเลข3
อ๋อ
อ๋อ
4มาเจอกับ3เนี่ยก็จะเป็นพวกอย่างลิตาเนี่ย
คุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่เพราะเบอร์ลิตามันเป็น3กับ4
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆ
เป็นเลขที่แบบทะเลาะกันคนที่ มีความสามารถในการเหน็บแนมประชดประชันแต่ถ้าเกิดอยากคุยแล้วแบบ คุยแล้วคนก็ชอบฟังนะครับ
อืม
อืม
เจรจาธุรกิจการค้าแล้วลงตัวเนี่ย
คล่องค่ะ
น่าฟัง
เลขที่ยอดฮิตตอนนี้ใครเปลี่ยนเบอร์จะได้เลขนี้มา4กับ
อ่า
4 5ติดกันเหรอคะ
5นะครับ4กับ5เนี่ยก็จะเป็นเลขที่ส่งเสริมในเรื่องของโชคในเรื่องของการเจรจาการติดต่องานนะ
อืม
อืม
ครับหรือบางทีบางคนอาจจะเป็นงานในเชิงแบบวิชาการหน่อย
ค่ะ
ก็จะเป็น4กับ1
4กับ 1คืออะไรคะ
อ๋อ
จะเป็นเรื่องของการพูดจาในแบบวิชาการนะครับอาจารย์ครูบาอาจารย์
ไปเลคเชอร์อย่างนั้นอย่างนี้อืม
นะครับหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอการ present อะไรแบบนี้นะครับส่วนเลขอีกกลุ่มหนึ่งนะต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่
อ๋อ อ่า
แรงแบบที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบหนึ่งเลข7เนี่ยเป็นเลขที่ในทางแบบโหราศาสตร์เนี่ยกลัวนะครับศาสตร์ของตัวเลขเขามีชื่อเรียกนะ
ค่ะ
numerological
นะ numeral ได้แปลว่าตัวเลขครับทุกผู้ชม
ค่ะ
นะครับศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขจริงๆนะครับ เลข7เนี่ยเป็นเลขที่หลายคนกลัวนะครับเป็นเลขที่เป็นความหมายของดาวเสาร์ที่เราเคยพูดคุยกันไป
อ๋อค่ะ
นะครับ7เฉยๆเนี่ยก็แรงอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิด7มาเจอกับเลขแรงอีกตัวหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดกันก็คือเลข 3แรงกับแรงมาเจอกันเนี่ยโดยสถิตินะครับบางคนนะพอเห็นเบอร์ปุ๊บ7
ค่ะ
3 3 7 7อะไรเยอะเนี่ย
อ่า
ดูปุ๊บนี่ดวงอาจจะเคยโดนผ่าตัดมา
อืม
อ๋อเหรอ
นะครับหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพคนส่วนมากไม่ชอบเบอร์นี้
อ่าฮะ
อืม
แต่บางคนชอบ
เพราะว่าอะไรคะ
เอาถ้าเราเป็นหมอล่ะ
อ๋อ
เราจะได้
มีให้ผ่าทุกวันเลย
โอ้ดีเลยสบายแล้วก็อาชีพรุ่งเรืองดี
อ่ะแย่แล้ว
ถูกไหมหรือว่าคนบางคนอาจจะไม่ได้ผ่าคนแต่ว่าเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเครื่องจักรเครื่องกลอยู่
ค่ะ
ซ่อมเสริมนู่นอ๋อ
กับของมีคม เป็นช่างเป็นวิศวกร
ของมีคม
ครับ
ค่ะ
นะครับทำโรงกลึงอู่ซ่อมรถ
อ่า
ไอ้พวก
ช่างตัดผมได้ไหมคะ
ช่างตัดผมนี่ดีเลย
โอ้โห
อืม
ดังนั้นเนี่ยเบอร์บางเบอร์ที่ดูเหมือนไม่ดีก็อาจจะมีบางคนที่
ได้ข้อดีจากมันไป
ใช้แล้วดี นะครับ
ตัวเลขที่อาจารย์บอกมาเนี่ยอย่าง4กับ5เงี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ยคำว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยนะต้องอยู่ติดกันไหม
ต้องอยู่ติดกัน
อ๋อ
ไม่ใช่บางคนบอกว่า
ตรงส่วนไหนก็ได้เหรอคะ
0814แล้วก็จุดละ5ไปอยู่ท้ายเลย
อ๋ออันนี้ไม่ได้
อันนั้นไม่ได้
ไม่ได้ผลอ๋อครับ
อันนั้นไม่ได้ มันต้องอยู่ติดกันแล้วก็ถ้ามันอยู่ใกล้กันเยอะๆมากๆหรือว่ามีจำนวนที่ซ้ำๆกันมากๆ
ค่ะ
ครับ
เช่น4 5 5 4อะไรแบบนี้นะครับหลักเขาเรียกว่าหลักพันหลักร้อย
อ่า
ค่ะ
หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยก็จะเป็นหลักที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
อืม
อืม
ก็จะเป็นหลักที่เขามาใช้ในการพิจารณาเรื่องของตัวเลข
อ๋อ
อ๋อครับครับ
กันเยอะเหมือนกัน
อันนี้เลขคู่ไปถามมั่งเดี๋ยวนี้จะมีคนชอบแบบ
เออ
ลงท้ายด้วย9999
เนี่ย
อย่างเงี้ยแล้วแพงด้วย
แพงๆเนี่ย แพงมากๆ
มันดีไหมคะเลขอย่างนี้
คือในเรื่องของตัวเลขจริงๆเนี่ยเราชอบความหลากหลายของตัวเลขมากกว่า นะครับการที่เรามีเลขใดเลขหนึ่งซ้ำๆกันอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับมันมีพลังอยู่ด้านเดียวไง
ไม่สมดุล
ถ้าดีมันก็จะดีอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าไม่ดีมันก็ไม่มีตัวอะไรมาช่วย
มันบอกได้เหรอคะ
ใช่ไหมว่า เบอร์ที่ดีเนี่ย มันทายคนได้จริงหรือเปล่า
ใช
อืม่
คือจริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของตัวเลขเนี่ยมันจะบอกได้ไม่ได้เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับเราเป็นคนเลือก
อืม
ถ้าเป็นเลขที่เราเลือกเพราะความชอบ
ค่ะ
ตามสถิติมันก็จะดูจากว่านิสัยคนน่ะ
อ่า
คนที่ชอบทำอะไรแบบนี้อย่างที่ตามเป็นคนปากกระจายตรงกันเนี่ย
ครับ
ปากจัดก็ได้ค่ะ
นะครับ
ผมว่าพูดเถอะ
ขนาดนี้แล้ว
แต่ว่าแย่ด้วยนะฮะ
โอ้
ก็
โห
หนูทำอะไรเขาไม่ได้
คืออะไรแบบนี้นะฮะคือบางทีเราดูจากนิสัยตัวเราแล้วเราก็เลือกว่าเราชอบเลขแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
สถิติมันก็จะถ่ายได้แต่ทางกลับกันสมมติฮ่องเต้มาบอกว่าอาจารย์ช่วยเปลี่ยนเลขให้หน่อย
เออ อืม
อืม
ผมดูมาเรียบร้อยแล้วโอ้เลขนี้ดีดีบางทีมันก็ทายไม่ได้หรอกว่า ของเดิมมันเป็นยังไงถูก
ใช่
อ๋อ
ไหมดังนั้นสิ่งสำคัญในเรื่องของเบอร์นะครับเบอร์ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยเรา
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องประดับ เปรียบเสมือนเสื้อผ้านะครับข้างในเรายังเหมือนเดิมแหละแต่บางครั้งเราอาจจะถูกห่อหุ้มด้วยสิ่งที่ทำให้เราดูดีขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังคงเป็นตัวเราดังนั้นเนี่ยการที่ท่านจะไปเสียสตังค์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เปลี่ยนเบอร์ที่มันราคาสูงๆแพงๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจและที่สำคัญคืองบประมาณของท่าน
ใช่
นะครับบางครั้งความก้าวหน้าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับเบอร์โทรอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ขึ้นอยู่กับเสียงที่ออกไปในโทรศัพท์นั้น
อืม
ถ้าท่านเป็นคนที่คิดและพูดในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง ชีวิตท่านมีความก้าวหน้าแน่นอนไม่ว่าจะใช้เบอร์อะไรก็ตาม
โอ้โห
อ้าวท้ายที่สุดกลับมาที่ความถูกต้อง
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าสมมติมีคำถามอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วเบอร์นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่ในเคสไงไม่ได้ยกตัวอย่างอยากรู้ว่าเป็นยังไงสามารถนะคะติดต่อพวกเราได้ทางแฟนเพจ Passion to Proud ค่ะ
โอ้โหแล้วตอนนี้แฟนเพจเราคึกคักมากครับ
ใช่ค่ะและกลับมาพบกับพวกเรานะคะกับรายการพราวค่ะทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็จงพราว
59ก็โอเค59ก็ดี
ผมไม่มีเสีย5แต่ว่า4 2 55อยู่ข้างหลังเลย
เยอะเลย
เธอจงพราว
9128ก็โอเคก็ใช้ได้
4,000
แต่ศูนย์เยอะไม่ค่อยดี
อาจารย์ผมขอ1 0 8 1 1นี่นับไหม
หนึ่งก็นับ
โอ้นับเลยนะ
อยู่ที่พูดอะไร
1 กับ 4 อาจารย์
อิสรภาพเนี่ย เวลาเรายิ่งมีมากเท่าไหร่มันจะไปกระทบกรอบของคนอื่น แต่ยังอยู่ในกรอบต้องมีความรับผิดชอบอย่าไปทำให้ใครเสียใจ